สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยวทั่วจีนสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาเอาฤกษ์เอาชัยกันซะหน่อยนะคะ ตอนนี้ส้มอยู่ที่ศาลเจ้าปุดจอนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในไปสักการะบูชาที่ศาลเจ้าแห่งนี้กันค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะพอส้มเข้ามาทางด้านในของศาลเจ้าปุดจอนะคะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก็อยากจะทราบความเป็นมาและความสำคัญของศาลเจ้าแห่งนี้กันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่จรัญแล้วนะคะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลและความสำคัญของศาลเจ้าปุดจอค่ะพี่จรัญสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะคะก็เรียกว่าเราอยู่ท่ามกลางนะคะของผู้คนมากมายที่กำลังมากราบไหว้นะคะทั้งองค์ประธานนะคะแล้วก็บรรยากาศภายในของศาลเจ้าปุดจอด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
อย่างแรกเลยก็แน่นอนอยากจะทราบถึงทั้งความเป็นมาและความสำคัญของศาลเจ้าปุดจอที่นี่ค่ะ
ศาลเจ้าปุดจ้อหรือศาลเจ้าขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม แต่ว่าคนท้องถิ่นหรือคนภูเก็ตเราจะเรียกว่าอามปุดจ้อ ดั้งเดิมอามปุดจ้อนี้ก่อนจากมาเป็นอามปุดจ้อจะเป็นอามขององค์เทพกวนอูมาก่อน แล้วก็เมื่อก่อนสมัยก่อนตรงนี้จะมีด้านหน้าจะมีท่าน้ำจะมีเรือสำเภาสามหลักวิ่งผ่านทางศาลเจ้า ตรงนี้เป็นเนินแล้วก็มีท่าท่าน้ำเขาจะเรียกว่าเนินเป่งหยอง
อืม
ก็จะมีพ่อค้าสำเภาวิ่งผ่านไปขึ้นที่ท่าเรือ ทีนี้พออยู่มายุคหนึ่งก็มีพ่อค้าสำเภาท่านหนึ่ง เมื่อท่านมาค้าขายที่นี่ท่านมาเทียบท่าตรงนี้ ท่านมองมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ด้วยความเป็นสินแสของท่าน ท่านมองแล้วท่านบอกว่าลักษณะศาลเจ้านี้น่าจะเอาองค์รูปเหมือนหรือกิมซินขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมหรืออาม่าปุดจ้อมาประดิษฐานไว้ณที่นี่
ค่ะ
และจะทำให้ศาลเจ้าที่นี่เจริญรุ่งเรือง ท่านก็เลยอัญเชิญ
ค่ะ ค่ะ
องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมหรืออาม่าปุดจ้อที่ในเรือของท่านขึ้นมาประดิษฐานณศาลเจ้าแห่งนี้
ค่ะ
จากนั้นมาคนภูเก็ตมาขอพร องค์อาม่าปุดจ้อเขาก็เลยกลายเป็นว่ายึดติดเป็นว่าเป็นศาลเจ้าของอาม่าปุดจ้อลืมองค์กวนอูไปเลย
อื
อ่าก็มาก็เลยจากอามกวนอูมาเป็นอามปุดจ้อเลยครับ
ม ที่นี่นะคุณผู้ชมอย่างที่ส้มบอกคุณผู้ชมว่าเราเปิดรายการมาเราก็จะเห็นทั้งคนมาเสี่ยงเซียมซีนะคะมากราบไหว้อาม่าปู่จ้อกันเรียกว่าแบบไม่ขาดสายเลยจริงๆอะ
ใช่ครับ ทุกวันเลยฮะที่นี่ทุกวันครับ
ทุกวันเลยนะคะส่วนใหญ่เปิดก็คือตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
เช้าประมาณ
อืม
หกโมงเช้า
หกโมงอืม
นิดๆหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง
คนก็มาละ
เราก็เริ่มเปิดแล้วคนก็เริ่มมาแล้ว
อืม เห็นบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่คือคนเยอะมาก
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้จะเยอะหรือว่าวันหนึ่งค่ำสิบห้าค่ำจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เขาเรียกโชยอิดจับงอ
ค่ะ
อันนั้นเยอะเป็นพิเศษเอง
แสดงว่านี่คือวันสำคัญ
ใช่ฮะเป็นวันสำคัญของคนที่คนไทยเชื้อสายจีนคนที่ไหว้พระจีนเขาจะเน้นไปทางหนึ่งค่ำจีนสิบห้าค่ำจีนครับผม
ค่ะ อืม อา ค่ะ อ๋อแล้วเราวันสำคัญต่างๆอย่างทางศาลเจ้าที่นี่เนี่ยเราจัดยังไงคะ
ที่นี่จะมี
มีประเพณีหรือว่าเป็นวันสำคัญที่เราจะต้องยังไงบ้าง
ที่นี่วันสำคัญที่ศาลเจ้าจัดก็จะมีวันวันเกิดองค์ปุจจ้อหรือเราจะเรียกวันเสยิต
อืม ค่ะ
อ่าหรือเราจะเรียกว่าปุจจอแซ
อืม
อ่าเป็นวันเสยิตของอาม่าปุจจ้อ
ค่ะ
สามครั้งปีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วท่านเกิดแค่ครั้งเดียว
อืม
แต่เขาเอาวันเกิด
ค่ะ
วันทรงผนวด
ค่ะ
แล้วก็วันสำเร็จธรรม
อืม
มารวมเป็นวันเกิดปุจจ้อหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วง ประเพณีถือศีลกินผักอ่าก็จะจัดงานกินผักนะครับอันนี้ซึ่งที่จริงแล้วศาลเจ้าปุจจ้อปุจจ้อท่าน
อืม
ฉันเจทานเจตลอดชีวิตนะฮะแต่ว่าการถือศีลกินผักนี้
อืม ค่ะ
เป็นเน้นเฉพาะประเพณีของท้องถิ่นแค่เก้าวัน
เก้าวัน
ค่ะจะมีเทพมีอะไรมาประทับทรงเยอะแยะแต่ว่าเดิมๆแล้วศาลเจ้าเราไม่มีการประทับทรง
อ๋อค่ะค่ะ
เราให้ไหว้ขอพร
อืม ค่ะ
ต่อองค์พระพุทธสัตว์อย่างเดียว
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ยังมีมีฮะยังมี
อ่านิดหนึ่งมา
ยังมีอีกพิธีกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ
<laughs> อะไรคะ
การทำสะเดาะเคราะห์
อ้าวเหรอ
หรือการปัดเป่าเคราะห์
อ๋อ อ๋อที่นี่ก็มีด้วย
การฝากดวงปีชง
อืมอืมอืมอ่ามานิดหนึ่ง
เป็นการฝากดวงปีชงต่อองค์เทพองค์เทพไท่สวย
ค่ะ ค่ะ
องค์ไท่สวยนี้จะมีทั้งหมดหกสิบองค์
อืม
ปีหนึ่งก็มาองค์หนึ่งก็มาปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปจนครบหกสิบปีถึงจะกลับมาใหม่
ค่ะ อ่า
ทีนี้คนภูเก็ตสมัยก่อนเขาชอบมาฝากดวงช่วงตรุษจีน
อืม
อ่าก็เริ่มปีใหม่แล้วก็มาฝากดวงองค์ไท่สวยไว้
อืมเนาะ เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วอ่าเนี่ยแหละ
อ่า แล้วก็หรือเกิดปีชงหรือไม่สบายใจทำไม
ค่ะ อืม
เดือนนี้มีแต่ปัญหา
อืม
ก็จะมาเขียนชื่อฝากดวงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ค่ะ อ้อ
แล้วก็ไปทำพิธีที่องค์เทพไท่สวยเพื่อที่จะให้ท่าน
อื มอืมอืมอืม
ได้ดูแล
ค่ะ
คนที่เขามาไหว้มาขอพร
นะคะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกพิธีกรรมหนึ่งที่
ค่ะของที่นี่
ไม่ขาดเลยช่วงตรุษจีนนี้
ค่ะ ค่ะ
คิวยาวมากคน
เรียกว่าแน่นมาก <laughs>
ครับเยอะเยอะมากเลยมาฝากดวง
ค่ะ ค่ะวันนี้เราเหมือนเหมือนฟังเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเหมือนเป็นแบบว่า
ครับ
อ่านิทานหรือว่าการเล่าเรื่องหนึ่งของศาลเจ้าปู่จ้อนะที่น่าสนใจมากนะคะสุดท้ายให้พี่จรัญได้ฝากกับคุณผู้ชมค่ะวันนี้ใครอยากจะมาสักการะบูชาที่ศาลเจ้าปู่จ้อค่ะก็เชิญชวนได้เลยเชิญค่ะ
ใช่ ฮะ ครับก็อยากจะแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องหรือสาธุชนนะผู้ใจบุญทุกท่านนะฮะเมื่อเรามาถึงภูเก็ต ก็สิ่งหนึ่งสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อของชาวภูเก็ตเราเลยก็คืออามปุจจ้อแห่งนี้
อืม
นะฮะอามปุจจ้อนี่เป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามอย่างของภูเก็ตเลย เพราะว่าจะมีวัดฉลองหลวงพ่อแช่ม อามบุตรจ้อ แล้วก็อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร บุตรจ้อนี้เป็น อามจีนเป็นทางจีนอามเดียวที่ขึ้นชื่อแล้วก็เก่าแก่มากก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆคนมามาที่ศาลเจ้าแห่งนี้ท่านมาตัวเปล่าก็ได้ที่นี่ไหว้มือก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาธูปเทียนบางคนแพ้ธูปแพ้เทียนแพ้อะไรไหว้มือเปล่าไม่ต้องใช้ธูปเทียนก็ได้นะฮะทุกอย่าง
ค่ะ
บุญกุศลเกิดจากศรัทธาศรัทธาอยู่ที่ใจ นะฮะก็ขอให้เราฝากไว้นิดนึงไหว้พระไว้ด้วยใจไว้ด้วยใจที่ศรัทธา ไม่ยึดติดไม่ผูกมัด ไหว้พระแล้วต้องมีความสุข นะครับสุขที่ใจแล้วก็ทำให้กายเราเป็นสุข เพราะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะใจอิ่มเอิบ ร่างกายเราก็จะอิ่มเอิบไปด้วยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆคนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่จรัญค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าส้มจะพาไปรีวิวที่พักกันค่ะจะสวยแค่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศทางด้านบนนะคะของโรงแรม The Sis Kata Resort ค่ะนี่สามารถที่จะมองเห็นทะเลนะคะเป็นวิวสวยๆคือตื่นเช้ามาเรามาทานข้าวกันทางด้านบนนะคะฝั่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็สามารถจะทานข้าวไปดูวิวสวยๆได้อีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้ใครที่อยากจะว่ายน้ำค่ะทางด้านบนเนี่ยนะคะเขาก็มีสระว่ายน้ำแบบเป็นสระใหญ่ๆเลยนะคะสามารถมาว่ายได้ทั้งครอบครัวนอกจากที่จะมีสระตรงนี้แล้วอย่างห้องพักของส้มเนี่ยก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอย่าอิจฉากันค่ะเพราะว่าสวยมากจริงๆที่นี่โรงแรม The Sis Kata Resort ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการเที่ยวทั่วจีนนะคะ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ้าของโรงแรม The Sis กะตะรีสอร์ทด้วยนะคะ แน่นอนที่นี่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าพอเราเดินเข้ามาเรา happy กับบรรยากาศแล้วก็ห้องพักนะคะ รวมถึงวิวมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าห้องพักจะสวยแค่ไหนนะคะ ตามสไตล์รายการเราเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของกันเลยค่ะ ต้อนรับคุณส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณส้มคะคนชื่อส้มมักหน้าตาดีเสมอค่ะ
อ๋อค่ะ เห็นด้วยค่ะ <laughs>
<laughs> คุณส้มคะอยากได้ความเป็นมาของ The Sis กะตะรีสอร์ทค่ะ ที่นี่ยังไงคะ
ค่ะ
เปิดมานานหรือยังคะ
อ่า ของเรานี่ก็ครบรอบ สาม ปีไปเมื่อประมาณมิถุนาที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ
ถ้านับก็ถือว่าก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะ
อืม
ก็เอ่อเดิมทีมาเนี่ย เนื่องจากเรามีพื้นที่ดินผืนนี้ก่อนอะนะคะ เราก็เลยมาลองคุยกันในระหว่างพี่น้อง
อืม
เนื่องจากเรามีพี่น้องผู้หญิง
อื ม
สาม คนอะนะคะ
ค่ะ
ก็แอบเป็นที่มาไกลๆของคำว่า เอส ไอ เอส
อ๋อค่ะ
ในตอนต้นนะคะว่าเป็น sister อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ดินตรงนี้นะคะว่าเออมุมเนี้ยข้อดีก็คือเราสามารถเห็นเกาะปูนะคะที่ทางคุณส้มืจะเห็นตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของหาดกะตะกะตะน้อยเลยดังนั้นก็สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้จากที่โรงแรมเลยค่ะ
ค่ะค่ะ อือฮึ อืม อ มโอ้โฮ โอ้โฮ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปถึงแหลมพรหมเทพก็ได้
เอออยู่ที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วตรงนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจของที่มาในการออกแบบค่ะว่าในตอน
ค่ะ อือฮึ
sunset เนี่ย
อืม
มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แบบโรแมนติกอะนะคะ
อือฮึๆ
แล้วมันทำให้เกิดสีต่างๆ เวลาเรามองไปที่ท้องฟ้าแล้วก็ทะเล
อืม
นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของสีที่เราใช้ในรีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสี turquoise นะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงิน navy blue นะคะแล้วก็สีส้มๆ
อื ม
ก็คือสีของพระอาทิตย์นั่นเองที่กำลังจะตกน้ำ
ค่ะ ใช่ๆ ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้คือสีหลักที่เรามาใช้ในการประดับตกแต่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจาก เอส ไอ เอส Sis เนี่ยจะมาจากคำว่า
ค่ะ
Sister แล้วอะค่ะ
อือฮึ
จริงๆแล้วมันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ของโรงแรมนะคะ
อืม
ก็คือเป็น Stay in Style
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นโรงแรมแบบเราที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะ อื
อ่า นี่คือที่มาเบื้องต้นค่ะ
ม เอาละค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาห้องพักกันบ้างอ่าขอพูดนิดนึงนะคะก็ไม่ต้องอิจฉาห้องพักของส้มเนี่ยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยคุณส้มถ้าไม่เกรงใจจะว่ายทั้งคืนแต่พอดีเอ่อต้องพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ห้องพักที่นี่มีกี่แบบคะ
ค่ะ ถ้านับจริงๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ประเภท ขอเริ่มที่ type สูงสุดของเรานะคะก็คือ
ค่ะ
Sis Suite เป็นห้อง type ที่ใหญ่ที่สุดของเรานะคะห้องประเภทนี้อาจจะไม่ได้มีหลายห้องนะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
รองลงมาอีก type หนึ่งก็คือ Sis Studio นะคะ
อืม
มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างมาก
ค่ะ
ห้าสิบห้า ตารางเมตร
เยอะอยู่ค่ะ
นะคะ มี kitchenette เล็กๆให้ด้วยนะคะใน
ค่ะ
type นี้ ส่วน type ถัดไปเนี่ยห้องพักด้านในนะคะจะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะ จะมาต่างกันแค่วิวจากห้องพักนะคะ
อืม
ซึ่งจะแบ่งเราจะเรียกว่า Sis Over นะคะ
ค่ะ
แยกเป็น Sis Over the Sea
อาค่ะ
ค่ะ Sis Over the Garden
อา
Sis Over Jacuzzi Pool
ค่ะ
Sis Over Stellar Pool แล้วก็
อืม
Sis Over the Hill ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเป็น เจ็ด ประเภทค่ะ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกของ The Sis กะตะรีสอร์ทที่นี่เรามีอะไรในการ support ลูกค้าเข้ามาแล้วแบบโอ๊ยต้อง happy แน่นอนอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืม ก็ Facility พื้นฐานเราก็มีครบนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสที่เปิดยี่สิบสี่
ค่ะ อืม
ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ก็อยากเล่นตอนไหนคุณส้มตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมา วิ่งได้เลย
อ๋อก็สายออกกำลังกายนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะเราต่อค่ะ
อ่าแล้วก็มีห้องหนังสือนะคะสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนเงียบสงบหรือว่าพักคอยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็จะมีสปาด้วย
อื
ซึ่งบริหารโดย
ม
Let's Relax Spa นะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นบริการของเรา
อ่า ค่ะ เราก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคุณผู้ชม
สระว่ายน้ำเนี่ยเราจะมีสองแห่งนะคะจะเป็นตัวด้านบนนะคะชื่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Crescent Pool
นี่
ค่ะแล้วก็มีด้านล่างด้วยชื่อ Stella Pool ค่ะ
ค่ะ ด้านล่าง ด้วย สองที่นี้ต่างกันยังไงคะขอนิดหนึ่ง
ถ้าจุดเด่นนะคะ ด้านบนตรงนี้ถ้ากลางวันหน่อยเนี่ยข้อดีก็คือสามารถเห็นวิวได้เต็มตาเลยนะคะ
อืม ค่ะ นี
แล้วก็
่
sunset ได้ด้วยเลย อยู่ในน้ำก็ดู
ค่ะ
sunset ไปได้ ข้อดีของสระด้านล่าง Stella จุดเด่นก็คือเราเป็นไฟดาวค่ะ
อืม อืม
จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ
ค่ะ
light up ตลอดคืนสำหรับกลุ่มห้องพักที่อยู่รายล้อม
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถโรแมนติกด้วยการชมดาวในสระค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาที่นี่นะคะเราจะได้คำหนึ่งกลับไปมนต์เสน่ห์ของทะเลภูเก็ต
ค่ะ
และทุกอย่างที่เป็นภูเก็ตวันนี้ถ้ามาแล้วคุณต้องกลับมาอีกแน่นอนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะเหมือนทางส้มแล้วก็ทีมงานรายการเที่ยวทั่วจีนกับ The Sit กะตะรีสอร์ทค่ะอยากจะให้คุณส้มได้ฝากแล้วก็เชิญชวนแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรนะคะสามารถที่จะ เชิญได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอฝากนะคะ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ได้ทางโซเชียลมีเดียของ The Sit กะตะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไอ จี ยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เราก็เข้าร่วมกับโครงการของรัฐบาลนะคะ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ยิ่งใช้สิทธิ์นี้เข้าไปก็คุ้มค่ามากๆนะคะ
นี่นะคะคุณผู้ชมมา The Sit กะตะรีสอร์ทนะคะเจอคุณส้มปุ๊บเนี่ยรับรองว่าเราจะพักผ่อนได้อย่างสบายอกสบายใจแน่นอนขอบคุณคุณส้มมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาภูเก็ตทั้งทีพูดทุกเบรกเลยเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่าช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ช่วงหน้านะคะส้มจะเล่นกิจกรรมทางน้ำจะสนุกแค่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
คุณผู้ชมคะมาภูเก็ตทั้งทีนะคะกีฬายอดฮิตของตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาเล่นเซิร์ฟกันสักหน่อยค่ะแต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไม่เล่นเซิร์ฟกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องมาเรียนรู้กันนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าส้มอยู่ที่นี่ค่ะ One More Wave กะตะ Beach Surf School นะคะซึ่งอยู่กับเจ้าของทั้งสองท่านเลยนะคะทั้งคุณฟ้าและคุณมันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยแนะนำก่อนคุณฟ้าเป็นคนจีนนะคะแต่ว่าตอนนี้แต่งงานคนไทยนะคะลูกสองแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณฟ้าบอกไม่ต้องแนะนำเลย ที่นี่ก็คือชื่อเต็มๆคุณผู้ชมที่บอกว่า One More Wave กะตะ Beach Surf School ที่นี่ก็คือกลายเป็นโรงเรียนสอนเซิร์ฟไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ ขอความเป็นมานิดหนึ่งความเป็นมาของโรงเรียนแห่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะค่ะคือเอ่อจริงๆเราเปิดตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าแล้วแล้วก็มีคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็เปิดขายที่เว็บไซต์ที่เทาเป่าแล้วก็เอ่อก็ขึ้นอีกแล้วก็ปีสองพันสิบเจ็ดเราก็คิดอ๋อน่าจะน่าจะเป็น
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
surf surf school น่าจะโอเคมากกว่าคือเป็นได้ลูกค้าเยอะเยอะเยอะขึ้นอีกแล้ว
อืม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  อืม ค่ะ
ปีสองพันสิบแปดเราสองประมาณพันสี่ร้อยกว่าคน
อืม
แล้วก็ปีสองพันสิบเก้าเราก็เป็นสี่พันกว่าคนแค่เจ็ดแปดเดือน
ค่ะ อ๋อ นี่ฟังขนาดนี้แล้วก็อยากเปลี่ยนชุดแล้วคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคุณมันคะพอสุดท้ายก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ
ครับ
One More Wave กะตะบีชคือตอนแรกเจาะตลาดคนจีนก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะแล้วทีนี้แล้วยังไงต่อสุดท้ายยังไงจนมาลงตัว
ก็คือตอนนี้เป็นโควิดเข้ามา เราก็ต้องเปลี่ยนตลาดเป็นใช่
อืมแล้วทุกคนเผชิญหมดนะอืม
ใช่ใช่
ครับใช่ครับก็ลองเปลี่ยนเป็นตลาดของคนไทย
อืม ค่ะ
พอดีเราทำตลาดเสร็จก็เลย
อ่าฮะ คนจีนรู้จักอือหือ
คนจีนเขารู้จักเขาก็เข้ามาเล่นเยอะช่วงนี้
ใช่ใช่
คิดมากเลยคะตอนนี้แบบ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ว่าคือถ้าพูดถึงภูเก็ตเนี่ยต้องแบบอ่ะอาหารทะเลแล้วก็ต้องเซิร์ฟอะทำไมต้องแบบขนาดนี้นี่
ใช่ใช่
ก็คือตอนนี้
ต้องช่วงนี้เลยนะ
ก็คือตอนนี้
ใช่ใช่
อ่า คนไทยเขาถามว่ามาภูเก็ตทำไมหน้าฝน
ใช่
ก็
เซิร์ฟ
ใช่ใช่
บอก ไม่รู้ ก็คือตอนนี้มาภูเก็ตมาทำอะไรครับ
อ๋อ
มาเซิร์ฟ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับตอนนี้คือภูเก็ตเซิร์ฟใช่
ถ่ายรูปด้วย
ใช่ใช่
ครับ ใช่
เออ
จริงๆหน้าฝนดีมากคือ
อืม
ครับ
โรงแรมก็ถูกมากอาหารก็ถูกมากแล้วก็ก็เรียนได้เซิร์ฟก็สบายแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็สบายสบายมาก
ค่ะ อือฮะ เผื่อมาหน้าไหนก็ได้แต่ว่าเซิร์ฟต้องอยู่ในใจนะ
ใช่ครับ
นะคะที่นี่คือจะมีหลักสูตรแบบไหนบ้างคะ
ใช่ คือ beginner
สำหรับโรงเรียน
เยอะกว่าใช่
อืม beginner ก็คือเริ่มอย่างส้มมายกตัวอย่างคือส้มก็เป็น
ตั้งแต่
beginner นะไม่
ใช่
ใช่ครับ
เคยเล่นมาก่อน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้วล่ะคะ
ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าเขาก็เป็นไม่เคยเรียนเขา beginner level เฉยๆแต่ถ้าเป็นสูงอีกแล้วก็แล้วก็
อ๋อ แบบมีประสบการณ์
แล้วก็มี practice แล้วก็ตรงนี้เรามี
อ่าฮะ
hardboard ให้เช่าเป็นบอร์ดดีๆยี่ห้อดีมาก
เดี๋ยวหลังจากนี้อ่ะส่วนใครที่อยากจะเรียนคอร์สไหนก็เดี๋ยวมาหลังไมค์กับคุณฟ้าและคุณมันละกัน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าเดี๋ยวพอเปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บไปหน้าหาดเราก็ต้องไปเรียนกันต่อนะคุณผู้ชมว่าจะต้องเล่นยังไงบ้างนะ
ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็การปฏิบัติตัวทั้งวิธีการเล่นการป้องกันตัวเองเพราะว่าแน่นอนเล่นไปแล้วก็ต้องป้องกันนะโอเคนั้นเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณจาและคุณมันมากๆแต่เดี๋ยวจะไปเชียร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ผมก็ต้องลงด้วย
อ่ะโอเคค่ะมีเพื่อนเยอะเลยวันนี้ขอบคุณนะค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ครับ
ไปเปลี่ยนชุดกันค่ะเดี๋ยวเจอกันที่หน้าหาดค่ะ วู้ฮู้ตอนนี้นะคะส้มก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็ถึงหน้าหาดแล้วด้วยค่ะ ชุดสวยไหมคะอะดุกดิกดุกดิกชุดนี้นะคะคุณผู้ชมต้องขอบคุณมากๆนะคะ เป็นชุดของแบรนด์ Decathlon นะคะ ก็โหอันนี้คือเหมาะเลยสำหรับคนเล่นเซิร์ฟโดยเฉพาะมีทั้งเสื้อแล้วก็มีทั้งกางเกง นอกจากกีฬาเซิร์ฟแล้วนะคะ กีฬาประเภทอื่นของ Decathlon เนี่ยเขาก็มีเยอะมากเลย เอาเป็นว่าใครอยากจะได้ชุดกีฬาสวยๆนะคะ ตามสไตล์ของคุณก็ไปเลือกซื้อกันได้ที่แบรนด์ของ Decathlon ทุกสาขาเลยค่ะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างคือพร้อมจริง แต่ที่ไม่พร้อมคือเออมาสายค่ะ <laughs> อีกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเขากำลังเรียนกันอยู่ตั้งกลุ่มกันแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะรอด้วยคนสวยแต่ชอบมาช้ามัวแต่ถ่ายรูปลง ไอ จี อยู่เนี่ย โอ้ไส้หนาวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไปสักที คุณผู้ชมมาภูเก็ตเนี่ยเอาจริงพูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่เล่น surfboard เหมือนไม่ได้มาภูเก็ตค่ะ แน่นอนก่อนจะไปเล่น surfboard กันนะคะ เราต้องเรียนกันหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเล่นผิดวิธีและเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะ ต้อนรับพี่จาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่จาหาขออธิบายแบบเข้าใจง่าย
ครับผม
เล่นแล้วปลอดภัยที่สุดค่ะต้องเริ่มยังไงบ้าง
โอเคนะครับ ได้ครับ อันดับแรกเนี่ยคลาสวันนี้จะเป็นคลาสสำหรับ beginner สำหรับเริ่มต้นเริ่มต้นโดยเฉพาะนะครับคลาสวันนี้จะเรียนชั่วโมงครึ่งนะครับจะสอนวิธีเกี่ยวกับการยืนบนบอร์ดที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนต่างๆของบอร์ดนะครับ อันดับแรกนะครับ บอร์ดที่เราใช้เนี่ยจะเป็น soft board คือด้านบนจะหุ้มด้วยโฟม จะเหมาะสำหรับ
อืม
beginner เลยนะครับด้านแรกด้านบนของบอร์ดเนี่ยเราจะเรียกว่า
อืม
deck นะครับ
ค่ะ
เราจะยืนจะนอนจะนั่งก็คือด้านบนบอร์ดตรงนี้
อืม
นะครับ หัวบอร์ดเราเรียกว่า nose นะ
อันนี้คือหัวนะคะ
ใช่ครับ เรียกว่า nose ครับ เวลาเรานอนก็คือหันหันไปด้านนี้นะครับด้านนี้ท้ายบอร์ดเราเรียกว่า
อืม
tail นะครับ อันนี้คือขอบบอร์ดนะครับ เรียกว่า rail ด้านหลังบอร์ดนี่เรียกว่า
ค่ะ
bottom ด้านนี้จะติดกับผิวน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้คือ fin fin เนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมทิศทางของบอร์ด
อือหือ
ทำหน้าที่คล้ายๆกับหางเสือของเรือ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับคือเชือกจะช่วยในความปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะช่วยรั้งไม่ให้บอร์ดเนี้ยไปไกลจากเรา
อืม อือหือ
แล้วก็ในกรณีถ้าเราไปเล่นน้ำลึกหน่อยแล้วเราอยู่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะช่วยพยุงให้ตัวเราเนี่ยลอยเหนือผิวน้ำได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสำคัญ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิธีการยืน
อืม
ที่ถูกต้องละ เราต้องนอนบนบอร์ดก่อนวิธีขึ้นนอนบนบอร์ดก็คือว่ามือทั้งสองข้างจับขอบแบบนี้ให้อยู่ระหว่างกลางหัวท้าย
ค่ะ
จับขอบบอร์ดปุ๊บกระโดดสไลด์ตัวขึ้นก่อน ช่วงตัวขึ้น เวลาขึ้นบนบอร์ดปุ๊บให้เราสังเกตตำแหน่งก่อน ตำแหน่งเวลานอน
ค่ะ
ไม่นอนไปข้างหน้าเกิน เดี๋ยวเวลาคลื่นมันผลักบอร์ดแล้วเนี่ยหัวบอร์ดมันจะจมน้ำ
อ๋อ
นะครับ ไม่นอนไปท้ายเกิน เพราะว่าเดี๋ยวหัวบอร์ดมันจะโผล่พ้นน้ำเกิน
อืม
แล้วก็เวลานอนบนบอร์ดแล้วเนี่ย
ค่ะ
Balance ของเราอยู่ตรงกลางบอร์ดแบบนี้
อือฮึ
ไม่ทิ้งน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับปลายเท้าจิกบอร์ดไว้ไม่แผ่แบบนี้นะครับเท้าจิกบอร์ดไว้แบบนี้เสมอวิธีในการว่ายจับคลื่นนะครับให้เชิดอกมองข้างหน้าไว้เสมอนะครับให้เหยียดไปสุดแขนแบบนี้จ้วงลึกๆเป็นแนวดิ่งลงขอบบอร์ด
ค่ะ ค่ะ เหมือนเราควักเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะโอเค
แบบนี้เลย ปัดไปข้างหลัง
ค่ะ
ขยับแต่หัวไหล่ฝ่ามือนะครับฝ่ามือไม่กางให้ว่ายจนกว่าคลื่นเนี่ยจะมาแตะท้ายบอร์ดขึ้นนั่นคือสัญญาณเตรียมจะยืนแต่อย่าเพิ่งยืน
อย่าเพิ่งยืนด้วย
พอขึ้นพอขึ้นแตะท้ายปุ๊บว่ายสักสองสามครั้ง
ค่ะ
ให้บอร์ดมันไหลลงแล้วค่อยยืนการดันตัวขึ้นฝ่ามือต้องแนบอกใต้ราวนมนะครับศอกเก็บไม่กางนะครับอย่าดันตรงขอบเกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นง่ายนะครับ
เดี๋ยวลื่น
อย่าจับขอบบอร์ดเกินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพะวงแล้วก็จะยืนได้ยากนะครับ
โอเค
อย่าดันไปข้างหน้าแบบนี้
อืม
เพราะว่าแรงดันแรงส่งจะจะน้อยฝ่ามือไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเวลาดันขึ้นตัวมันจะเอียง balance ไม่มีนะครับ ต้องอยู่แบบนี้ดันขึ้นปุ๊บ ให้ฝ่าเท้ากับปลายเท้าแตะบอร์ดอย่าใช้เข่าแตะนะครับดันขึ้น
อ่าค่อยๆยืนแบบ
ก้าวเท้าหลังก่อนแบบนี้
ก้าวเท้าหลังคือเท้าไหนก็ได้เหรอคะ
เท้าที่ถนัด
ค่ะ
ปั๊บก้าวมาแบบนี้นะครับขึ้น
โอเค โอเค
ปุ๊บ
ชมคะตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะลงกันแล้วนะคะขณะตอนเรียนอ่ะยังเหนื่อยเลยอ่ะแต่เอาเป็นว่าเพื่อรายการค่ะ Orange ทำได้เสมอนะคะอ่ะเดี๋ยวดูภาพกันไปแล้ว
คุณผู้ชม วันนี้การเล่นเซิร์ฟของเราจะบอกว่าสนุกมาก และตอนนี้คือหนาวมาก
ครับ
อยู่กับพี่มันนะคะพี่มันคะเราขอเชิญชวนนิดนึง
ครับผม
ใครอยากจะเล่นเซิร์ฟสนุกสนุกๆแบบนี้เหมือนส้มรับรองความปลอดภัยแล้วก็มันแน่ๆนะคะอ่ะเชิญชวนนิดนึงจ้ะ
ก็คือถ้ามา ภูเก็ตอย่าลืมแวะมานะครับ One More Wave กะตะบีชครับผมยินดีต้อนรับ่ครับผมครับผม
เน ทุกระดับชั้นเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ คุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะ กลับมาติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมสนุกๆ ของเรากันได้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ ทาง Facebook Fanpage China Story ค่ะ วันนี้ แสงหมดแล้วนะคะ แต่เรายังคงเล่นต่อลาไปแล้วนะคะ ไปเนาะ
ครับผม
โอเคสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ ไปพี่ไป อ่ะเดี๋ยวลืมไวเลส